สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำแอปที่กำลังได้รับความนิยมจากสายอ่านนิยาย หรือสาววายที่กำลังฮิตในปัจจุบันค่ะ นั่นก็คือแอป Read a Write ค่ะ Read a Write เป็นแอปที่รวบรวมนิยายหลากหลายแนว ทั้งรักโรแมนติก แฟนตาซี ดราม่า หรือแนวสืบสวน เหมาะสำหรับคนที่ชอบอ่านนิยายออนไลน์ แอปใช้งานง่าย สามารถอ่านได้ฟรี หรือสนับสนุนนักเขียนด้วยการซื้อนิยายได้ด้วยค่ะ จุดเด่นของ Read a Write คือความสะดวกสบาย อ่านได้ทุกที่ทุกเวลา เพียงแค่มีสมาร์ทโฟน iPad หรือแท็บเล็ต ก็สามารถเปิดโลกจินตนาการได้ทันทีค่ะ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของแอป Read a Write นะคะ คือการเปลี่ยนธีมสีเวลาต้องการอ่านค่ะ เช่น เปลี่ยนไปเป็นสีอ่อน หรือเปลี่ยนไปเป็นสีเข้มเวลาอ่านในที่แสงน้อยค่ะ อีกทั้งยังสามารถปรับขนาดของตัวอักษรให้เล็กหรือใหญ่ขึ้นตามความต้องการของผู้อ่านได้ด้วยค่ะ และยังสามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้หลากหลายรูปแบบเพื่อให้เหมาะสมกับการอ่านค่ะ นอกจากนี้แอปยังเปิดโอกาสให้นักเขียนสมัครเล่น สามารถลงผลงานของตัวเองได้อย่างอิสระ และได้รับความคิดเห็นจากผู้อ่านโดยตรง ทำให้ผู้อ่านและนักเขียนได้เรียนรู้และพัฒนาทักษะไปพร้อมกัน ถ้าใครชอบอ่านนิยาย หรืออยากลองเขียนเรื่องของตัวเอง แนะนำให้ลองโหลด Read a Write มาลองใช้กันนะคะ รับรองว่าติดใจแน่นอนค่ะ